นั้น ควรต้องขยายวงแนวคิดออกไปให้กว้างกว่านี้ว่าผู้มีอำนาจในสังคมไทยที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายรัฐและให้คุณให้โทษในวงราชการและธุรกิจเอกชนได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมที่จะก่อให้เกิดการทุจริตมีเฉพาะกลุ่มนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นจริงหรือ แท้จริงผู้มีอำนาจในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่โดยมีอำนาจทางกฎหมายโดยตรงคือกลุ่มข้าราชการระดับสูงจริตร่วมกับนักการเมืองได้แก่ปลัดกระทรวงอธิบดีผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งระดับผู้ปฏิบัติงานเช่น ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ตรวจการตำรวจผู้กำกับโรงพักอัยการศาลที่ล้วนแล้วแต่หาอยู่หากินกันเป็นเครือข่ายทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเงินค่านายหน้าจากการประมูลงานของราชการค่านายหน้าในการจัดซื้อสินค้าเงินจากบ่อนการพนันซ่องโสเพณีหวยใต้ดินรวมตลอดทั้งการกินสินบาทคาดสินบนของผู้พิพากษาบางคนในการตัดสินอรรถคดีและการสั่งไม่ฟ้องของหน่วยงานอัยการซึ่งมีดาดดื่นกันทั่วไปเป็นที่รู้กันของประชาชนทั้งบ้านทั้งเมือง อีกทั้งโครงของหน่วยทหารงบลับที่ห้ามตรวจสอบด้วยมีข้อกฎหมายคุ้มครองเพื่อความมั่นคงแห่งชาติและอำนาจลึกลับคอยข่มขู่ผู้ตรวจสอบซึ่งผู้เขียนก็เคยพบด้วยตัวเองเป็นผลให้นายทหารผู้คุมกำลังร่ำรวยกันทุกคนเดือนดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะเห็นข้าราชการที่อวดอ้างว่ารับราชการมาตลอดชีวิตด้วยคุณธรรมแต่มีที่ดินบ้านใหญ่โตมีรถยนต์เครื่องประดับราคาแพงๆมีทรัพย์สินเงินสดจำนวนมากมาย ความร่ำรวยของพลเอกสุรยุทธ์ตัวอย่างธรรมาภิบาลด้านเดียว นายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อ้างตัวเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริตมาตลอดชีวิตแต่กลับมีสินทรัพย์และเงินสดทั้งหมดของตัวเองและของภรรยาที่แจ้งต่อปปช.รวมถึงเก้าสิบสี่ล้านบาท เฉพาะสินทรัพย์ของภรรยาซึ่งเป็นข้าราชการทหารแค่ยศระดับพันเอก กลับมีสินทรัพย์มากถึง หกสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสามบาทสิบเอ็ดสตางค์ เฉพาะเครื่องประดับของพันเอกหญิงคุณหญิงจิตรวดีจุลานนท์ซึ่งเป็นภรรยาของนายกรัฐมนตรีนั้นมีเครื่องประดับที่เป็นเพชรอัญมณีและมีนาฬิกายี่ห้อดังๆเป็นมูลค่าถึง สิบสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท และยังมีบ้านพักตากอากาศสวยหรูบนยอดเขายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นการใช้อิทธิพลเมื่อครั้งเป็นแม่ทัพภาคเข้าครอบครองโดยใช้งบประมาณทหารทำถนนลาดยางจากตีนเขาถึงยอดเขารอบบ้านซึ่งเป็นความผิดอย่างชัดเจนในอดีตไม่เคยถูกตรวจสอบเลยจนกระทั่งก้าวเข้าสู่วงจรการเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งหากไม่ก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองสินทรัพย์ที่ได้มาเมื่อครั้งเป็นทหารก็จะไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย ที่กล่าวถึงรูปธรรมกรณีพลเอกสุรยุทธ์ก็เพื่อแสดงให้เห็นตัวอย่างที่เป็นจริงว่ายังมีผู้นำเหล่าทัพอีกมากมายที่มีอำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบเต็มบ้านเต็มเมืองภายใต้คำอวดอ้างว่ารักชาติ โดยไม่มีระบบตรวจสอบควบคุมเลยซึ่งจากโครงสร้างระบบราชการที่มีอำนาจเผด็จการทางกฎหมายและวัฒนธรรมของกลุ่มอำมาธิปไตยครอบงำอยู่เช่นนี้ ย่อมเป็นการเพาะเชื้อร้ายของระบบคอร์รัปชันให้ขยายใหญ่โตและเข้มแข็งและยิ่งมีการรัฐประหารเพื่อสร้างเกราะคุ้มกันระบบข้าราชการ ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นด้วยแล้วการแก้ปัญหายิ่งมืดมน ผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลายโปรดพิจารณาเถิดว่าก็ขนาดพลเอกสุรยุทธ์ ที่ได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญจากสังคมว่าเป็นนายทหารที่ซื่อสัตย์สุจริตยังมีสมบัติมากมายเช่นนี้แล้วนายพลทั้งหลายที่ไม่มีใครสรรเสริญยกย่องจะมีสินทรัพย์กันแค่ไหนซึ่งประชาชนไม่อาจจะทราบได้เพราะไม่มีระบบธรรมาภิบาลตรวจสอบพวกเขา คมช.ก็ไม่ต้องแสดงทรัพย์สิน คมช.หรือชื่อเต็มว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดตามกฎหมายธรรมนูญการปกครองในขณะนี้โดยได้อำนาจมาจากการปล้นอำนาจประชาชนเมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเป็นหัวหน้าได้เป่าประกาศต่อประชาชนว่าตนมีความรักชาติสูงสุดที่ทำการยึดอำนาจก็ด้วยความเสียสละพร้อมทั้งด่าว่านักการเมืองทุจริตไม่มีคุณธรรมจริยธรรม แต่ปรากฏว่าตัวของท่านเองและคณะคมช.ก็ไม่ยอมแสดงทรัพย์สินต่อสาธารณชน องคมนตรีไม่ต้องแสดงทรัพย์สิน บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่มีสถานะทางกฎหมายและทางสังคมที่อ้างอิงได้และดำรงตำแหน่งอยู่ในสถาบันอำนาจในระดับสูงเช่นประธานองคมนตรีและองคมนตรีทั้งหลายก็ไม่มีกฎหมายบังคับให้แสดงทรัพย์สินและไม่มีกฎหมายบังคับให้มีองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจที่มีลักษณะแอบแฝงทั้งทั้งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ทุกฉบับที่ร่างกันแล้วก็ฉีกกันแล้วก็ร่างกันใหม่ อยากกำหนดการควบคุมอำนาจไว้ชัดเจนว่าองคมนตรีห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ในทางปฏิบัติองคมนตรีหลายท่านก็แสดงถึงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงรวมตลอดทั้งบางท่านมีพฤติกรรมอย่างชัดเจนในการขับเคลื่อนพลังทางการเมืองเพื่อโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกรณีพลเอกเปรมประธานองคมนตรีแสดงตัวโจมตีและล้มรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายหลังจากนั้นก็สนับสนุนให้พลเอกสุรยุทธ์องคมนตรีมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ไม่มีใครพูดถึงระบบธรรมาภิบาลการควบคุมการใช้อำนาจและการควบคุมทรัพย์สินกับบุคคลเหล่านี้เลย ดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่าการใช้อำนาจทางการเมืองโดยทั้งทางตรงและแฝงเร้นในส่วนขององคมนตรีกลุ่มข้าราชการประจำโดยเฉพาะคมช.กลุ่มข้าราชการทหารตำรวจซึ่งโดยโครงสร้างมีความเกี่ยวข้องกับอำนาจโดยตรงและโดยอ้อมก็ควรจะใช้บรรทัดฐานเดียวกัน แต่ทุกวันนี้นักวิชาการในมหาวิทยาลัยและสื่อมวลชนถ้าไม่โง่จนเกินไปหรือแกล้งโง่ก็ควรจะรู้ดีว่าควรจะใช้หลักธรรมาภิบาลในบรรทัดฐานแบบเดียวกันแต่พวกเขากลับนิ่งเงียบไม่ยอมเอ่ยถึงพวกข้าราชการประจำที่มีฐานะเช่นเดียวกับพวกเขาและไม่กล้าเอ่ยถึงผู้ที่อยู่ในสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการตรวจสอบสิ่งเดียวกันแต่ใช้สองมาตรฐานที่เราเรียกกันติดปากว่า Double Standard หรือสองมาตรฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสไว้หรอกหรือ การที่กรณีนักวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัยสื่อมวลชนทั้งหลายใช้หลักธรรมาภิบาลตรวจสอบเฉพาะนักการเมืองฝ่ายเดียว โดยกล่าวให้ร้ายโจมตีแม้จะเป็นเรื่องที่ชอบแต่ย่อมจะส่งผลให้ประชาชนที่รับข่าวสารหมดความหวังกับการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่เป็นระบบสามารถตรวจสอบและถ่วงดุลได้เป็นผลให้ประชาชนเกิดหลงทางโดยเห็นดีเห็นชอบกับระบอบเผด็จการทางวัฒนธรรมจารีตนิยมที่สถาบันผู้ที่มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญที่ยืนคอยจ้องรับผลประโยชน์จากผลแห่งการกระทำของนักวิชาการและสื่อมวลชนที่ขาดสติและขาดความเข้าใจต่อการขัดแย้งในเชิงโครงสร้างระหว่างกลุ่ม อมาตยาธิปไตยกับฝ่ายประชาชน ที่เป็นพื้นฐานหลักของความขัดแย้งเชิงโครงสร้างมายาวนานนับแต่เปลี่ยนการปกครองอันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยของประชาชนต้องล้มลุกคลุกคลานมาตลอดจากอดีตถึงปัจจุบัน สังคมไทยถึงเวลาแล้วที่ต้องนำความจริงมาพูดกันและใช้หลักธรรมาภิบาลโดยขยายวงกับทุกกลุ่มที่มีตำแหน่งสามารถระบุได้ในการใช้อำนาจทางกฎหมายและนอกกฎหมายจึงจะเป็นหลักธรรมาภิบาลที่ถูกต้องและ จะสร้างประโยชน์ต่อพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ได้ ตอนที่ห้า การพังทลายของระบอบทักษิณ การพังทลายของรัฐบาลทักษิณก็ไม่ต่างจากรัฐบาลก่อนๆที่ต้องมีอันเป็นไปในลักษณะคล้ายๆกันหากแต่รัฐบาลทักษิณมีความเข้มแข็งด้วยเพราะเป็นผลแห่งพัฒนาการทางประวัติศาสตร์และได้ยังรากลึกสู่ประชาชนด้วยนโยบายที่โดนใจประชาชนการปะทะกันระหว่างสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญกับ รัฐบาลทักษิณจึงเกิดความปั่นป่วนทางสังคมอย่างรุนแรงนับแต่วันแรกของการยึดอำนาจและกลายเป็นบาดแผลทางอารมณ์ของสังคมที่จะส่งผลยาวนานและจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบสังคมครั้งสำคัญ ปมปัญหาหลักจับตาที่พลเอกเปรม การล้มของรัฐบาลทักษิณก็ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลชุดต่างๆในประวัติศาสตร์ของไทยที่สถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเริ่มหวาดวิตกว่าเป็นรัฐบาลพลเรือนในระบบรัฐสภาที่มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งและมีศักยภาพจะสามารถครอบงำระบบราชการแบบเบ็ดเสร็จอันเป็นการทำลายอำนาจของระบบอมาตยาธิปไตยซึ่งเป็นน้ำเชื้อหล่อเลี้ยงชีวิตสถาบันผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ อันจะเบียดบังบารมีพลเอกเปรมในฐานะแกนนำประกอบเป็นช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง พระประชวรและทรงชราภาพดังนั้นผู้นำสถาบันผู้มีอำนาจและผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญปัจจุบันจึงเกิดความวิตกกังวลถึงสถานภาพทางอำนาจของตนมากยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องคิดการใหญ่เพื่อรักษาสถานภาพของตนด้วยความคิดอาจเอื้อมที่จะเข้าไปเป็นตัวแปรสำคัญในการบริหารจัดการประเทศไทยโดยการมีวาระซ่อนเร้นอยู่ในใจโดยพลเอกเปรมบอกกับตัวเองว่าจะทำการใหญ่ของแผ่นดินให้ได้โดยส่งสัญญาณบอกสังคมโดยผ่านการพูดกับสถาบันทางทหารและสถาบันราชการอื่นๆหลายครั้งด้วยคำที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าผมจะต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดิน คำพูดที่ออกมาจากปากของพลเอกเปรมคำนี้เป็นคำพูดที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ย่อมมีนัยยะสำคัญแตกต่างจากบุคคลทั่วไปที่กล่าววลีเดียวกันนี้กล่าวคือถ้าพลทหารพูดว่าผมต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินขอบเขตอำนาจหน้าที่ของพลทหารก็มีเพียงออกรบกับอริราชศัตรู เพื่อปกป้องแผ่นดินเท่านั้นถ้านักการเมืองกล่าวคำนี้ก็มีความหมายเพียงจะปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่การที่พลเอกเปรมเป็นถึงประธานองคมนตรีที่ใครๆก็รู้ว่ามีความใกล้ชิดกับองค์พระประมุขในฐานะที่มีหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษาเข้าออกในรั้วในวังผู้คนในรั้วในวังก็เกรงอกเกรงใจประกอบกับพลเอกเปรมเป็นประธานองคมนตรีที่แตกต่างจากท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์และประธานองคมนตรีท่านอื่นๆที่ประธานองคมนตรีในอดีตเขาไม่ยุ่งกับการเมืองเลยแต่พลเอกเปรมประธานองคมนตรีกลับแสดงออกถึงบทบาททางการเมืองอย่างเด่นชัดในการสนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนถึงการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน อีกทั้งคำกล่าวผมจะทดแทนบุญคุณแผ่นดินเป็นคำกล่าว ในช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนรู้ดีแต่ยังไม่อาจจะทำใจได้ว่าประเทศไทยใกล้จะผลัดเปลี่ยนแผ่นดินแล้วก็ยิ่งเห็นชัดว่าความหมายของคำพูดเชิงสัญลักษณ์คำนี้จึงไม่อาจจะเป็นความหมายอื่นได้นอกจากหมายถึงพลเอกเปรมที่จะทำการใหญ่ที่สุดในแผ่นดินในช่วงประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศอย่างแน่นอนซึ่งกลายเป็นปมปัญหาหลักที่ทำให้สถานการณ์การเมืองไทยเกิดความร้อนแรงเหมือนหนึ่งเป็นภูเขาไฟที่ซุกอยู่ในใต้ทะเลรอวันระเบิด พลเอกเปรมผู้กุมอำนาจรัฐตัวจริง หากจะลำดับเหตุการณ์ภูมิหลังทางอำนาจแล้วจะพบความจริงว่าพลเอกเปรมเป็นผู้กุมอำนาจรัฐตัวจริงต่อเนื่องมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนับตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้ขาดสายไปเลยด้วยเพราะพลเอกเปรมได้วางกำลังทางทหารผ่านตัวแทนด้วยความสมยอมของนายกรัฐมนตรีในแต่ละรัฐบาลต่อเนื่องมาในหลายรัฐบาลจนถึงปัจจุบันดังจะเห็นได้ว่าในสมัยรัฐบาลของนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีนายชวนก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่เป็นร่างทรงของพลเอกเปรม หลักฐานยืนยันชัดเจนก็คือ การใช้อำนาจหน้าที่ของคุณชวนตั้งแต่แต่งตั้งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่มีฐานะเป็นบุตรบุญธรรมของพลเอกเปรม ข้ามห้วยข้ามหัวคนอื่นให้มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกในอดีตเพื่อเข้ามาควบคุมฐานกำลังในสายทหารของพลเอกเปรม และปัจจุบันนายชวนก็ยังมีความแนบแน่น